นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดนั่ง
เนื่องในวโรกาสมหามงคล สมัยเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 คณาจารย์ นักเรียน และเจ้าหน้าที่ โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการการศึกษาพหุภาษา ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา จัดพิธีเพื่อถวายพระพรชัยมงคล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกคน ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศศิธร จางภากร กล่าวถึงความสำคัญของวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และวันแม่แห่งชาติ เรียนเชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในวันที่ 12 สิงหาคม 2554 ถือเป็นศุภวาระที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมายุครบ 79 พรรษา และนับเป็นวันแม่แห่งชาติอีกด้วย ในฐานะแม่แห่งแผ่นดิน พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ว่า ทุกสุขของราษฎรคือทุกสุขของพระองค์เอง ความรักความห่วงใยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยนั้น เฉกเช่นความรักของแม่ที่มีต่อลูก ที่พันผูกกันแนบแน่น ซึ่งความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูก เป็นสิ่งที่แสดงถึงลักษณะพิเศษของความเป็นมนุษย์ เพราะเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้ง และแสดงออกถึงความรักเป็นพิเศษ เพราะแม่เห็นการเจริญเติบโต และเฝ้าดูพัฒนาการของลูกตามลำดับ ความรู้สึกพิเศษจะเกิดขึ้นและคงอยู่ตลอดไป ไม่จืดจางแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดก็ตาม วันแม่แห่งชาติจึงเป็นวันที่มีความสำคัญสำหรับคนไทยทั้งประเทศ และเป็นวันที่ลูกๆต่างระลึกถึงพระคุณของแม่ ในวันแม่แห่งชาตินี้ได้กำหนดให้ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ เพราะเป็นดอกไม้ที่ขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปไกลและนาน อีกทั้งยังออกดอกตลอดปี ซึ่งเปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูกอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย เป็นความรักที่เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตากรุณาซึ่งไม่มีที่สิ้นสุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชทานคำขวัญวันแม่ในปีนี้ว่า เพลงชาติไทยเตือนไทยไว้เช้าค่ำ ให้จดจำจารึกไว้ทุกส่วน จะดำรงคงไทยได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี คำขวัญนี้แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยที่พระองค์มีต่อประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะความสมัครสมานสามัคคีของเหล่าคนไทย เพราะคนไทยทุกคนมีพ่อหลวงและแม่หลวงองค์เดียวกัน ถือกำเนิดมาบนแผ่นดินทองแผ่นเดียวกัน เปรียบดังพี่น้องร่วมเชื้อสายเดียวกัน ความยิ่งใหญ่ที่ทุกคนไทยรักหวงแหนไว้ซึ่งความรักความสามัคคี ให้ดำรงอยู่คู่ไทยตราบนานเท่านาน และเป็นการธำรงไว้ซึ่งชาติไทย ดังนั้นในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ ถือเป็นวันที่ประสบนิกรชาวไทยจะได้แสดงถึงความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาล้วนจารึกอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยทุกคน ข้าพระพุทธเจ้าในฐานะผู้แทนคณาจารย์ บุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการการศึกษาพหุภาษา ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระมหากรุณาธิคุณจงชักนำให้เกิดความสามัคคีในหมู่ไทย และขอน้อมอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ โปรดอภิบาลรักษาให้ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ เพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล หากมีพระราชประสงค์จำหมายสิ่งใด ขอสำลิดสมดังพระราชฤทัยปรารถนา ขอให้ทรงเป็นคู่พระบุญญาบารมี แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลทั่วทุกทิศานุทิศ เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของพสกนิกรชาวไทยทั้งปวงตลอดกาลนานเทอญ
นักเรียนทั้งหมดตรง
สิงหาทวาทศมสุรทิน คู่บดินทร์ ปิ่นฟ้า นัคราสยาม อาเอกองค์ทรงศักดิ์สิริงาม เทิดพระนาม ทวยราชสดุดี น้อมเนื้อกล่าวแด่องค์พระสิริกิติ์ ทรงทศทิศสถิตพราวรัศมี พระหฤทัยเมตตาล้นฟ้าปราณี ทั่วปัทภี เย็นศิระพระทรงเยือน ย่างพระบาทเหนือใต้ ในออกตก เหล่าพระศก เปี่ยมสารงามเสมือน หัตถาชีพสิ้นไทยทรงได้เยือน พระทรงเตือนต้องขยัน หมั่นทำกิน พระจริยวัตรปัดเป่าพ้องภัยทุกข์ บำรุงสุขสรานปานกระแสสิน เปรียบพิรุณจากสวงโปรยล่วงดิน มนัสปีติจินแด่ชาวประชา เนื่องวาระ อภิลักขิตสมัย น้อมหทัยประนตใส ในเกศา จตุรพรพิสุทธิ์ดุจทิพอาภา ทรงชันษา เจริญยิ่งพระมิ่งเมือง
ทั้งหมดถวายคำนับ